กระจกในห้องน้ำก็ลักเอาวะนี่แม่ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็ มาเบิ่งห้องครับ เบิ่ง ไอ้ของในโรงแรมลูกค้ามาลักไปหามันเนี่ย ลักฮอดกระจกครับ <laughs> กระจกในห้องน้ำก็ลักเอาวะนี่แม่ เงินไหลเนี่ย หายเลย <laughs> เนี่ยเขาไอ้เฒ่าแก่เฮ็ดแบบห้อยไว้นะครับเฮ็ดเป็นแขนไว้มันก็จะ วงหนึ่งอะ ก็บ่ใหญ่ปานใดหรอกหิ้วไปเลยลูกค้าหิ้วไปเลย เนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็ ลูกค้ามันก็ลักขวดแชมพูไป ขวดแชมพูครีมอาบน้ำเนี่ยลักไปได้ตัวผมก็ลักไป รอบนี้เล่นของใหญ่ครับ <laughs> กระจกในห้องน้ำโอ้ยจะแม่นอึดแนวเอาเนาะ ขี้ลักหลายบ้านเนี่ย พามาเบิ่งห้องนี้ครับห้องปกติครับ ห้องปกติ นี่โซนนั่งเล่นครับมาเบิ่งห้องน้ำเนี่ย ตัวที่มันเสีย นี่เลยคือกระจกตัวนี้เลยครับ กระจกตัวนี้ครับ อันนี้เป็นหนังอย่างดีเลย มันสามารถปลดได้นี่ ปลดได้ครับมันก็บ่หนักปานใดครับลูกค้าก็จมไปได้เลย เอาอันนี้ห่มเข้าไป นี่ครับอันนี้มันเป็นหนังอย่างดีเลยเนี่ย เนี่ยครับ ขอบเนี่ยเป็นหนังอันนี้เป็นหนังเบิดขอบเนี่ย กระจกมันตั้งแต่โรงแรมตั้งขึ้นมาประมาณ 4-5 ปีแล้วโรงแรมเนี่ย อันนี้เป็นหนังอย่างดีเลยถึงน้ำถึงหยังบ่ยุ่ยครับ หนังแท้นะ บ่หนักปานใด เบาๆครับมันก็เลยเอาไปได้ง่ายครับมันบ่ได้ แบบ เฮ็ดไว้แบบถาวรอันนี้มัน ปลดไปได้เลย นะ ก็ฝากทุกคนครับทุกคนที่มา ไอ้โรงแรมเนี่ยอย่าขโมยของเขา นะเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ทางออกบรรยากาศห้องน้ำโรงแรม นี่ครับ จะประมาณนี้ ทางออกไปครับ นี่อันนี้ประตูทางออกอันนี้ทางก็ไปนอนครับทางนี้ก็จะเป็นทางออก ประตูนี่ครับนี่ก็ออกเลย นี่ ตรงนี้เป็น หม่องหยอดเงินครับหม่องหยอดเงิน ลูกค้ามันก็ลงไปนี่ได้เลยไง อันนี้คือข้างล่างนี่คือ หม่องจอดรถครับนี่ ย่างมันลงไปเนี่ยหม่องจอดรถ ย่างเข้ามานี่ก็ห้องแล้วมันก็ยกออกมาได้สบายเลย แต่มันก็มีกล้องอยู่ ไอ้หม่องจอดลงรถเนี่ย ก็เห็นหน้าเห็นหยังคนอยู่ ต้องฝากทุกคนครับที่มาพักในโรงแรมเนี่ย พักโรงแรมเกาหลีเนี่ย พยายามอย่าหยิบของมีค่าไปครับ ของโรงแรมเนี่ย ก็คือมันมีกล้องอยู่แล้ว กล้องโรงแรมมีเบิดทุกที่แล้วกล้องภายในประเทศเกาหลีเนี่ย โดยพื้นที่ส่วนตัวส่วนบุคคลเนี่ย กล้องมันมีอยู่แล้ว มันเห็นหน้าเห็นป้ายทะเบียนรถชัดอยู่แล้ว ถ้าที่ตามเนี่ยครับ ตามได้อยู่แล้ว แต่ผมคิดว่าเถ้าแก่คงสิบ่ตามดอก แต่เบิ่งของกระจกเนี่ย มันก็สิแพงอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นหนังหุ้มนะครับ เป็นหนังหุ้มอย่างดี หนังนี่บ่หลุดบ่ย่อย เป็นหนังของแท้เลย กระจกก็อย่างดีเลย ใช้มาหลายปีแล้ว ก็ฝากทุกคน ถ้าลักของเกาหลีเนี่ย เขาตามได้เนี่ย ก็ติดคุกเลยครับ ติดคุกหลายปีอยู่ ของเกาหลีเนี่ย ถ้าตามอีหลีเพิ่นตามได้ครับ มีกล้องมีหยัง ฝากทุกคนครับ อย่ามาพักโรงแรมก็อย่าขโมยของโรงแรมไปนะครับ ครับ ก็ค่าเข้าพักไอ้ 3 ชั่วโมงครับ อยู่นี่ก็ 30,000 วอนนะครับ 3 ชั่วโมง 30,000 วอน ถ้าเอาค้างคืนนี่ 60,000 วอนนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็ 70,000 80,000 เสาร์อาทิตย์อะ วันธรรมดาค้างคืน 60,000 วอน ชั่วคราว 3 ชั่วโมงนะครับ 30,000 วอน มันเข้ามา ลูกค้าเข้ามา 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 30,000 วอน ยกกระจกไปเลยครับ ย้านบ่คุ้ม <laughs> ย้านบ่คุ้ม ยกกระจกไปเลย 30,000 วอนเนาะ มาแป๊บเดียวเนาะ 3 ชั่วโมงอะ